สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Cookie Run กันนะ หลังจากที่เขาอัปเดตใหม่นะ อัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่ นะคะแจ๊บแจ๊บ ครับอยู่ที่สองเลยนะ อยู่ที่สองเลยนะ ที่สองนะหลังจากครั้งที่แล้วเขาบอกว่า กาฉันเป็นอวดอะไรอย่างนี้นะ ผมก็ว่านะผมผมก็คิดอย่างนั้นนะผมเพิ่งจะเลเวลแปดนะ เล่นได้สองล้านกว่านะ แค่นี้นะเขาบอกอัปเดตใหม่นะ สามารถเล่นของเพื่อนได้นะ เล่นของเพื่อนได้นะ เขาจะเล่นได้แค่มากกว่าสามระดับแล้ว แล้วเขาจะเอาคะแนนอะมาบวกกันเรื่อยๆนะครับ สมบัตินี่ก็มีของอะไรใหม่ๆมานะ คุกกี้นักกะรสนักกะพยากรณ์นะฮะ เขามาใหม่นะ แล้วก็มีอีเวนต์อันนึงนะ โดยการเข้าไปที่นี่นะ แล้วก็กดนี่นะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ก็จะเป็นอีเวนต์แล้วก็ให้กรอกรหัสอะไรมากมายนะ E D G E O F W O R D อะไรก็ไม่รู้นะ ขอดูก่อนว่าอยู่ไหน รับของ ที พี จากรับ เนี่ยรหัสรับคริสตัลนะ E D G E O F T H E W O R L D แล้วรับไปเลยสามร้อยคริสตัลนะ ดีเลยนะ อีเวนต์การเชิญนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเชิญไปแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ผมอะน้อยมาก ตั้งค่าการวิ่งผลักผมใช้ตัวนินจานะครับ สมบัติผมใช้ไอ ค้อนอย่างกับค้อนบัตเตอร์ในซาวพาร์คนะ แล้วก็ ช่วยหนึ่งครั้ง คืนชีพหนึ่งครั้ง แล้วก็พลังเพิ่มมาอีกยี่สิบนะครับ กินรถด่วน รถด่วน อร่อย อร่อยมากนะครับ กินรถด่วน อันนี้ลายผมนะครับ ใช้ตัวเนี่ย แล้วก็เพื่อนผมนะ ได้อยู่จนตั้งสองล้านห้า งานพี่โซลาสูงสุดยี่สิบล้าน ตัวนะ ถ้าใครอยากจะได้ไลน์พี่เขานะคะ เพิ่ม ไอ ดี ผมมาเลยฮะ A U M M A N W O R L D นะ A U M M A N W O R L D นะ นึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ได้ ได้ไหมฮะเดี๋ยวผมจะไปเขียน ไอ ดี ผมนะ สวัสดีฮะแต่ก็มาต่อกันเลยนะ นี่นะพวกมันเลิฟนะ แล้วส่งมาว่า S O R A โซล่านะ เอาผมจะส่งคำไปให้นะ ตามชื่อนะ S O R A โซล่านะ ก็โซล่านะ ใครอยากได้อะไรนะเขาเรียกคุกกี้รันก็เก่งนะไลเรนเจอร์ก็เก่งนะฮะ เดี๋ยวมาถึงเรื่องกูมาเอากูเอาสปอตไลท์วิบวับ นะฮะหลังจากที่คุกกี้รันอัปเดตใหม่นะครับ อืมคุกกี้ก็มีมาใหม่นะ แล้วใครก็ถามว่าเพจ สัตว์เลี้ยงคุกกี้นี่ก็คืออะไรนะก็คือ เนี่ยไอเทียนเนี่ยไอเทียน เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอ่านชื่อให้ฟังนะ ชื่อมีแต่เทียน เทียนหอมสีม่วง นะ อันนี้นะผมไม่แค่นี้นะ เออสวัสดีครับ วันนี้ก็จบกันไปอีกนะสำหรับคุกกี้รันอัปเดตนะ สวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อน
พบกันหมดเซเรนาวิลเลียมส์แชมป์เก่ามือหนึ่งของโลก
อย่าลืมอัปเดตคุกกี้รันด้วยล่ะ
ชนะแอร่าอีวาน
ก่อนที่เราจะไป
อดีตมือหนึ่งของโลกจาก
ลาจากกันไปนะ
สี่ทั้งสองเซต
ฟักเพจ สิบ
ส่วนเทนนิสสวิส
ผมจะปิดไว้ให้นะ แล้วค่อยลุ้นดูนะตัวอะไร
จากสเปนก็ชนะซิโมเน่โบเรลลี่จากอิตาลี เจ็ด หก ไทเบรกหกหกและหกต่อสาม มีแฟนบอลเบียด
ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ มันยังไม่ฟักเลยนะ
คนในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสอง
หนึ่งนาทีแล้วนะ
ท้ายด้วยผลฟุตบอล
นี่ผม stop คลิปไปนะ
มานะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
ไม่เอาละ
เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองต่อสองครับแมนยูก็ยัง
เออสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าอย่าลืมอัปเดตคุกกี้เราด้วยนะครับ